สวัสดีครับทุกคน หลายๆคนก็น่าจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ลองเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่อง Cash Shop หรือว่าไอเทมแบบไอเทมแฟชั่นกันมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้รวมถึงตัวผมนะครับ ผมลองเปย์ไปประมาณ สองพัน ใช่ไหม แล้วเพื่อผมที่จะได้เหมือนกับได้อาวุธอะไรเงี้ย เพราะอาวุธมันสวย ผมก็เลยอยากจะซื้อมาแล้วแบบเติมตอนนี้มาได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอน Open Beta ใช่ไหมตอนเปิดจริงนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมสงสัยอย่างแรกเลยก็คือเหมือนกับถ้าสมมุติเนี่ย <coughs> ถ้าสมมุติเหมือนกับผมอะ ซื้ออาวุธไปใช่ไหม ผมซื้ออาวุธไป ผมซื้ออาวุธไปปุ๊บ ถ้าสมมติผมเล่นตัวหอก ผมซื้ออาวุธไป แล้วทีเนี้ยถ้าผมไปเล่นตัวอื่น อย่างเช่นไปเล่นนักดาบ ไปเล่น Reaper ไปเล่น Bard หรือว่าไปเล่น Summoner เงี้ย ผมต้องไปซื้ออาวุธแฟชั่น แบบประเภทเดียวกัน อย่างเช่นแบบน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะต้องนะต้องไปซื้อ ผมต้องไปซื้อเพิ่มอีกไหม เพราะว่าไม่งั้นอ่ะของมันก็จะเหมือนไม่ได้ใช่ไหม ซึ่งเกมอื่นๆ นัดย้ำเลยนะครับทุกเกมเลยนะครับ เวลาเราซื้ออาวุธใดแฟชั่นนะครับ อาวุธใดอาวุธหนึ่งนะครับ แล้วเราไปเล่นอาชีพอื่นนะครับ เราก็ต้องซื้ออีกรอบนะครับ แต่เกมนี้ไม่ต้องนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ นัดมีดาบนี้ใช่ไหม Void Crystal Dragon Sword เนี่ย นัดซื้อตัวนี้นะ นัดซื้อตัวนี้ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนัดซื้อใน Point Shop เลยก็ในใน Point Shop นัดซื้ออาวุธอย่างเช่น ดาบนี้ดีกว่า อ่ะ อย่างเช่น อย่างเช่นถ้าสมมตินัดจะซื้อ นัดซื้อนะอาวุธอันนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ นัดซื้ออาวุธอันนี้ใช่ไหมอ่ะ ลองดูนะ นัดซื้ออาวุธนี้ไปนะครับ นัดซื้ออาวุธนี้ไป ซึ่งเป็น เป็น เป็นดาบถูกต้องไหมอ่ะ เป็นดาบ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ นัดซื้อเสร็จแล้วนะ มันเป็นดาบ ซึ่งดาบเนี่ย มันจะใช้ได้แค่อาชีพดาบอย่างเดียวก็คือ Spell Sword ใช่ไหม แต่สิ่งที่หลายๆ คนไม่รู้รวมถึงนัดนะครับ ถ้าสมมตินัดอยากจะไปเล่นอาชีพอื่น คลาสอื่นอย่างเงี้ย ตัวอื่นมันจะได้ไอเทมไหมนะครับ ต้องบอกว่าเกม Sword of Legend Online เนี่ยถือว่า <laughs> เข้าใจดีมาก เพราะว่า เขา เวลาเราซื้อไอเทมแฟชั่นไอเทมใดไอเทมหนึ่งนะครับ มันจะเป็น Account Bound เลยคำว่า Account Bound เนี่ยก็คือมันจะใช้ได้ทุกตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะครับ จะเป็น Bard Reaper Summoner อ่า Spearman นะครับ Great Sword นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ยกเว้นนะครับ มันจะมีการแบ่งเพศเท่านั้น ถ้าสมมติเราเล่นตัวผู้หญิงแล้วเราอยากไปเล่นตัวผู้ชายเราก็ต้องซื้อแฟชั่นใหม่นะ อ่า อย่างเช่นปุ๊บเห็นไหม อันนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นัดมีดาบอันนี้เฉยเลยนัดซื้อไปแล้ว แต่เราลองมาดู Point Shop อันนี้นัดซื้อไปแล้วเห็นไหม ทุกคนนัดซื้อไอ้หอกนี้ไปแล้ว เอ้ยดาบ ดาบมันอยู่ไหนวะดาบ อ่ะเนี่ยนัดซื้อดาบนี้ไปแล้วปุ๊บ เนี่ยหอกเนี่ยนัดซื้ออันที่แรกอันอันก่อนหน้านี้ นัดซื้อดาบถูกต้องไหม อันนี้ นัดเปลี่ยนเป็นหอก นัดไม่ได้ซื้อตัวหอกนะ ปุ๊บเนี่ยมันมีคำเหมือนมันน่าจะซื้อแล้วแหละเป็นภาษาจีน นัดกดออกมา ไม่ นัดก็ save current ปุ๊บ save ไป กดออกมา เปลี่ยนหอกทันทีครับ โห แล้วแบบมันก็ไม่ได้แพงมากนะแฟชั่นแฟชั่นหนึ่งมันก็ประมาณ สองสามร้อย ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะอ่ะยังไงวันนี้นะก็มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องไอเทมแฟชั่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Steam หรือ Gameforge นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเติมใน Open Beta เอ้ยเติมใน Close Beta นะครับ ก็จะได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่มันเปิดเซิร์ฟแล้วก็คือน่าจะประมาณปลายเดือนนี้นะครับนัดว่ามันก็ต้นเดือนหน้านะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ MYRO Gaming ไว้เจอกันครับ